จะไปเรียนจบเป็นเจ้าเป็นนายเป็นหลักเป็นใหญ่มีเงินร่ำเงินเดือนร่ำรวยสร้างฐานะครอบครัวนั้นคิดได้ ปรุงแต่งได้หวังได้แต่ความจริง อย่าลืมอาจจะไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะตาย หรือเช้านี้จะตาย อันนี้คือเงื่อนไขของชีวิต สัจจะทำความจริงให้เรารู้อยู่ทุกเมื่ออย่างนี้ หลังจากนั้นเมื่อรู้อยู่ทุกเมื่อแล้วทำอย่างไรต่อไป คนไทยเราเสีย อันหนึ่งก็คือว่า ยอมรับความจริง หลังจากนั้นก็เลยอีกไปอีกเลยไปยอมรับความเป็นอยู่ พระพุทธเจ้าสอนให้เรายอมรับความจริง รู้จักความจริงแล้วก็ยอมรับความจริง แต่ความเป็นอยู่ ไม่ใช่จะไปยอมรับมัน นี่อย่างนั่งเหงานอนงอแงงอแง